สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ ราโย บาเยกาโน่ ถ้าพูดถึงทีมฟุตบอลในเมืองหลวงของสเปนอย่างกรุงมาดริดนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงนึกถึงเรอัลมาดริดและก็แอตเลติโกมาดริดนะครับเพราะ2ทีมนี้คือยอดทีมแห่งโลกฟุตบอลนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงอีกหนึ่งทีมที่อยู่ในเมืองหลวงเหมือนกันนะครับแต่ว่าแทบจะไม่ได้ถูกพูดถึงเลยเผลอๆแฟนบอลบางคนเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทีมนี้อยู่ในเมืองหลวงเหมือนกันนั่นคือราโย บาเยกาโน่นะครับซึ่งปีนี้ผลงานดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก่อนที่จะพาไปดูความเทพของราโย บาเยกาโน่ทีมนี้ผมจะพาดูเรื่องราวของ ทีมทีมนี้กันหน่อยละกันในอดีตนี่เพื่อหลายคนสงสัยว่าทำไมเสื้อของราโยทีมนี้ถึงเป็นลายขาวแดงเหมือนกับริเวอร์เพลททีมดังในลีกของอาร์เจนตินาดูทีไรงงทุกทีซึ่งมันมีที่มาครับราโยทีมนี้ครับ ถูกก่อตั้งเมื่อปี 1924 นะครับผมและก็ทางเจ้าของทีมเองนะครับอย่างจูเลียนฮุเอต้าที่เป็นประธานคนแรกของสโมสรในตอนนั้นเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจในการทำเสื้อมาจากริเวอร์เพลทนะครับซึ่งเขามีความชอบริเวอร์เพลทเป็นอย่างมากทีเดียวแล้วก็มาผสมผสานกับเสื้อของแอตเลติโกมาดริดจนกลายเป็นเสื้อขาวแดงของราโย บาเยกาโน่ในปัจจุบันนี้แหละครับผมแล้วก็ทีมทีมนี้ครับในอดีตเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วนะครับผมเคยได้สิทธิ์ไปเตะยูฟ่าครับมาแล้วแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับพวกเขาเนี่ยผ่านโมผ่านวีบอกผ่านโลโคทีฟมอสโกผ่านบอกโดและก็ทะลุเข้าไปถึงรอบ8ทีมสุดท้ายของยูฟ่าครับก่อนจะไปแพ้ต่ออาราเบสไป 4-2 นะครับซึ่งอาราเบสปีนั้นผลงานดีมากเลยครับผมท่ามกลางการทำทัพของโชเซ่ มานูเอล เอสนาปาโดผู้จัดการทีมในตอนนั้นครับซึ่งเข้าไปถึงรอบชิงของยูฟ่าครับแต่ว่าไปแพ้ต่อลิเวอร์พูลไป 5-4 ด้วยกฎโกลเด้นโกลนั่นเองนะครับผมทีนี้ครับมาดูผลงานของราโย บาเยกาโนในปีนี้แล้วกันว่ามันดียังไงใช่ไหมครับฤดูกาลนี้ครับพวกเขาเนี่ยเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับโดยการเอาชนะรอบเพลย์ออฟครับขึ้นมาสู่ลาลิกาสเปนได้สำเร็จด้วยการจบที่ 6 นะครับแล้วก็เอาชนะเลกาเนสมาได้ 5-1 ในรอบรองของเพลย์ออฟครับแล้วก็รอบชิงเนี่ยเอาชนะคิโรนามาได้ 3-2 แล้วก็ได้สิทธิ์เลื่อนชั้นกลับมาสู่ลาลิกาสเปนในที่สุดครับ แล้วก็ผลงานในปีนี้ครับถือว่าน่าประทับใจนะครับซึ่งก็ต้องชื่นชมนั่นของราอูมาตินเปรซ่าครับทางสโมสรของราโยคนนี้แหละครับที่ให้การสนับสนุนต่ออันโดนีไอลาโอล่านะครับกุนซือเชื้อสายบาสวัย39 ปีคนนี้โดยการเสริมฟรานกาเซียนะครับมาจากมาดริดกาสติยาอีวานบารุยครับนี่ก็เป็นนักเตะมาจากอัลเมเรียดึงกับฟรีๆนะครับรวมไปถึงราดาเมลฟาลเกาครับศูนย์หน้าจอมเก่ามาจากกาลาตาซารายนั่นเองนะครับผมและตอนนี้ ราโย บาเยกาโน่ขึ้นมาอยู่ที่ 5 ของลาลิก้าสเปนแล้วนะครับมี 19 คะแนนนะครับแล้วก็ตามหลังจากฝูงอย่างเรอัลโซเซดัดอยู่ที่ 5 คะแนนเท่านั้นโอเคแหละครับถ้าพูดถึงในเรื่องของการจะลุ้นแชมป์เนี่ยมันก็ฟังดูยากแล้วก็เป็นไปได้แทบจะไม่ได้เลยทีเดียวนะครับแต่การที่ราโยเนี่ยเพิ่งเลื่อนชั้นมาทำผลงานดีขนาดนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ11 เกมเนี่ยชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ไป 4 ยิง 18 เสีย 12 แต่ว่ามีแต้มขนาดนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับมีแต้มมากกว่าแอตเลติโกมาดริดด้วยนะครับณขณะนี้นอกจากออกสตาร์สุดย่ำแย่นะครับด้วยการแพ้ 2 เกมติดนะครับแพ้ต่อเซบีย่า 3-0 แล้วก็ต่อด้วยการแพ้เรอัลโซเซดัดไป 1-0 แต่หลังจากนั้นมาครับราโยทีมนี้ค่อยๆฟื้นและก็ทำผลงานได้ดีนะครับแม้ว่าจะมีเสมอไปบ้างแต่ก็ถือว่าค่อยๆเกาะกลุ่มบนหัวตารางขึ้นมาได้นะครับผมแล้วก็เกมล่าสุดครับฮือฮาไปทั่วโลกครับราโย บาเยกาโน่ครับก็เปิดคัมโปเดฟุตบอลเดวาเรซัสในถิ่นของตัวเองครับท่ามกลางแฟนบอล 9,340 คนเอาชนะบาร์เซโลนาได้ 1-0 จากการทำประตูชัยของราเดเมล ฟาลเกาแล้วก็เป็นการเตะเก้าอี้ของโรนัลโด คูมันออกจากกุนซือของบาร์ซ่ากันเลยทีเดียวครับ ถ้าเตะเด่นๆของทีมนะครับในปีนี้เนี่ยก็มีพวกอาวาโร กาเซียครับแดนกลางที่ทำไปแล้ว 2 ประตูปาเตซิสนะครับนักเตะชาวเซเนกัลทำไปแล้ว 1 ประตูแนวรุกครับก็มีออสการ์เตรโยนะครับทำไปแล้ว 2 ประตูราดาเมล ฟาลกาทำไปแล้ว 2 ประตูเช่นเดียวกับเซอร์จี กวาเดียล่าทำไปแล้ว 1 ประตูนะครับแผนของราโยครับคือแผน 4-2-3-1 นะครับนายทวารเนี่ยก็เป็นนั่งของสโตเร่ ดิมิทริฟสกี้นะครับนายทวารชาวนอร์ทมาซิโดเนียนั่นเองนะครับผมแล้วก็แนวรับมีพวกกาเซียกาเตนาแดนกลางก็เป็นออสการ์วอเรนตินคู่กับซันติโคเมซาน่าครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยพวกอีซี่ปาลาซอนออสการ์เตรโยอาวาโรกาเซียแล้วก็แนวรุกเบอร์ 3 ครับอย่างราดาเมลฟาลกาวแหมมาใส่เบอร์ 3 อย่างเท่กันเลยทีเดียวนะครับจากนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ทีมนี้ผลงานจะเป็นอย่างไรจะสามารถเกาะกลุ่มไปเล่นบอลยุโรปได้ไหมก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ